Smoke barrage ready.
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Delta Force ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม Dudu ครับ ผมจะมาเล่นตัวละครใหม่ ของซีซั่นนี้นะครับ มีชื่อว่า Nox นะครับ โดยปืนที่เราจะลงไปเล่นในวันนี้ก็จะเป็น M4 นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็น scope thermal ด้วยนะครับ แล้วก็จะลงไปเล่นในด่านใหม่นะครับ ก็เป็นด่าน Trendline เดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมในเกมมันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กด sub กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Guard your sectors.
มาละ
Keep attacking until they retreat.
ลุย ยิง ต้องไปหามุมก่อน ตรงไหนดี ชึบตายหนึ่ง ในสโมองนี่ไม่ค่อยได้จะช่วยเท่าไหร่นะครับ scope thermal นี่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยช่วยเยอะเลยแหละ ขออีกทีดิ เอาเฮ้ย ปึ๊บ โอ้ เรากด ulti เราจะ เป็นแบบว่าย่องเบามากครับ <laughs> เป็นนักย่องเบา ยิงใครครับเนี่ย <laughs> ควักกงจักรออกมาล็อกยิงแตก โอ้โห กดค้างเป็นล็อกเป้าได้นะครับ
The enemy has cleared objective Alpha.
skill นี้ ใครยิงวะ โอ้ย เฮ้ยเพื่อนไปเหยียบสายหน่อยจะโดนยึดแล้ว โอ้ไม่ทันละจบ
Hold the line.
400 เต็มๆไปเลยครับ
The new world stands with you.
สุดยอดเลย ยิงไปก่อน เอาไงยิงอีก โอ้โห แล้วต้องแยกแยะศพกับคนจริงด้วยถ้า scope thermal นะครับ จะมีปัญหาตรงนั้นนิดนึง แต่ไม่มีปัญหาเราถ้าเรายิงไปไม่มี hit mark เราก็ไม่ต้องยิงต่อครับ
We cannot lose this critical objective.
เอ้ย โอ้โห
The enemy is attacking objective Bravo 1. The enemy has taken objective Bravo 1.
โอเคยิงบอทไปก่อน เฮ้ยมาดิเฮ้ย
The key objective must remain in our hands.
โอ้ล็อกจากไกลๆไม่ได้
Allied forces are clearing objective Bravo 1.
อยู่ใกล้ๆพอสมควร
The enemy has taken objective Bravo 2.
เฮ้ยใครอะ อ๋อ ยิงไปก่อน ยิง ยิงเออโผล่หน้ามาทำไม
Allied forces are attacking objective Bravo 2.
ไอ้เนี่ย โอ๊ยโอ๊ย ยา
Combatants in objective Bravo 1 have been eliminated.
โหวิ่งมาเลยเหรอพี่ เอาเฮ้ยยิงโดนใคร ตาย ปล่อยกงจักรไป ยิงอีก ยิงอีกยิงต่อ เฮ้ยกระสุนหมดแล้วเฮ้ย
Be advised, our forces have secured objective Bravo 1.
มันใครอีกเนี่ย โอ้ยโอ้ย ขอไปหากระสุนก่อนครับ
Advised, enemy troops are attacking objective Bravo 1.
เฮ้ย โอ้ยโอ้ โอเค เฮ้ย โหเราปล่อย skill โดนตัวเองตายได้ด้วยนะครับ skill กงจักรอะ
Do not let GTI interrupt the Remix development.
โดนยึดแล้วดิ400อีกแล้ว <laughs> จังหวะนี้ ฟาร์มแต้มก่อนครับมุมอร่อย มาแล้วมุมอร่อย ยิง ยิง ปล่อย skill ยิง ยิงอีก เฮ้ยตายสักทีดิเฮ้ยโอเคโอ้ยศูนย์หมดแล้วโอ้ย โอ้ย ไปเลย
The enemy is attacking Objective Charlie.
ไปไหนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโห โยเยะเลย ศูนย์หมด ไกลไป เฮ้ยนั่นใครอ่ะ โหป้อมปืน ตายตายดิ
They won't notice a thing.
โอ้โห เฮ้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ยขอเข้าบ้านหน่อยเพื่อนเอ้ย สาดกระสุน มั่วหมด เฮ้ยสไนปะเนี่ย เล็งใครอยู่อุ้ยอุ้ย เล็งใครอยู่เล็งใครอยู่
Enemy has 80% of their forces left.
โอ้โห
Still strong. Roger that. Artillery barrage incoming.
อุ้ย แอซิด ปาไปก่อน
Enemy has taken objective Charlie.
ได้คิวด้วย ยิงเพื่อน มาอออะไรตรงนี้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันมีอีกตัวหนึ่ง โอ้โหรีบผ่านขึ้นไปชั้น2จังมี2คนนะแต่เห็นชื่อเดียวเมื่อกี้
We held on to the critical objective.
โอ้โห ทะลุกลางหน้าอกเลยปืนใหญ่โอ้พี่ ยิงอย่างนี้เลยเหรอ ตัวผมระเบิดไปเลยครับ ดังตับ เฮ้ย เฮ้ย โอเค
Copy. Vehicle drop to target location.
เฮ้ยโอ้ย โอเคไปอีกหนึ่ง เพื่อนเรามาเกิดอะไรแถวนี้เฮ้ยเข้ามาเหยียบไซซี่ จะโดนยึดแล้ว
The enemy has claimed objective Charlie.
ยิง เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้โหสไลด์เข่าดิพอดียิงไม่โดน
See that coming, did you?
We're over the halfway mark.
Thermal เห็น ชัดๆเห็น
Stay sharp and keep moving.
ชัดๆ เฮ้ยศพ ได้ชาร์จประสบก็ยังยิงอีก <laughs> ชีวิต เอาเฮ้ยจะโดนยึดแล้วเฮ้ยไม่ได้ดูเอา
For the new world.
โอ้ โห มัวแต่ยิงศพ โอ้โห มาอยู่หน้าเน็ตมาทำอะไรมายิงศพ ไซด์โดนยึดเหลือเชื่อมาก ตาย ป่าไปไหนมัน
Keep quiet.
เฮ้ย
Enemy has taken objective Delta 1.
เอ้ยแฟดโดนตัวเองด้วย มือตึบ ยิง ไหนไหนไหนฮิวก่อน เพื่อนเขา ป่าแฟดมืดไป เฮ้ย เอา ได้ฆ่าเฉย เอาแฟดมืดทำ damage ด้วยเหรอ ได้ฆ่าแฟดมืดเฉย ยิง
Enemy has taken objective Delta 2.
ถ้าย้อนแสงนี่ก็มองยากอยู่นะครับ thermal เนี่ย อะไรอะไรนี่ไงนี่ไงแอบเหรอ โอ้
Enemy troops are attacking objective Delta 2. The enemy has taken objective Delta 1.
เป้าปากงจักร ยิงตาย โอ้ยรถ จังหวะนี้ เราต้องไปสวนดีหนึ่งให้เพื่อน
They won't notice a thing.
ยิงมั่วๆตายเอาดิ ตายในสโมกอะ
The enemy has taken objective Delta
ไปเพื่อน ลุยดีหนึ่งเพื่อน เพื่อนไปไหนวะเนี่ย มาดิตายหนึ่ง ตายสอง
Enemy has cleared objective Delta 2.
ตายสามแล้วเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย ตายสี่ เฮ้ยโดนยึดแล้วมั้งเนี่ย
Every bullet is a tool in the construction of the new world.
โอ้โหเนี่ย ตายห้าเนี่ยโอ้ โห หกด้วย โอ้โหอุตส่าห์มาถึงแล้วเนี่ยเจ็ด เสียดาย ดีสองยื้อไม่ไหวเฉย เสียง มาดิโหหนังอินเดียเฉยเฮ้ย
Let's spread a little panic.
We cannot lose this critical objective. This is our last defense. We must hold it.
ยิง โอ้ยขวา
This is the final line of defense. Hold it at all costs.
ตอนนี้เรามี missile แล้วนะ missile ด่านนี้เหลือแค่18,000จาก22,000ตอนกลางวัน ลดเหลือ18,000ครับ มาดิเอ้ย โอ้โห ฮีนอ ที่หนึ่งทีมนู้นนี่หว่าเขาฆ่าไปจะ130 kill แล้ว โคตรโหดเลย
Artillery barrage ready.
เฮ้ยลง missile ว่ะ ลงสวนไปดิ ลงตรงไหนดิ ตรงนี้แหละไป
Requesting missile strike. Coordinates set. Over.
ตายเป็นเบื่อเลยทีมเรา
Guided missiles launched.
ของเรากำลังมาแล้ว missile เฮ้ยโอ้โหดงอะไรวะน่ะ เฮ้ยโอ้โหหลังยิง เงยหน้ามองเงยหน้ามองอะไรพี่ เงยหน้ามอง missile ผมเหรอ ไหวไหมเนี่ยทีม โอ้โหลงอีกแล้ว missile กันรัวๆเลย missile มันถูกกว่าดิ
Strategic beacon deployed.
โดนเจาะออฟฟิศอีกแล้ว แก๊งชาวออฟฟิศ ชาวออฟฟิศเหรอเอ้ย โอ้โห โอ้ลงอีกแล้ว missile โอ้
There's nowhere to retreat. Do not let this sector fall.
เฮ้ยเขากำลังยึดอยู่เขากำลังยึดเรา เราจะแพ้แล้วเพื่อน เฮ้ย อือ ยึดคืนยึดคืนสวย เฮ้ยโดนสแกน หลบกวนติหายเลยเหรอหายไหมเนี่ย
The situation is critical. Stand your ground, defend
โอ้ยโอ้ยโหเลือดเหลือหนึ่ง
Guided missiles launched.
ไม่รู้ว่าหลังจากที่เราโดนสแกน กดไปเราจะหายตัวส้มๆในหน้าจอของฝั่งนู้นหรือเปล่ากดอันติ
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
มีอะไร ลองใส่แว่นนี้ เย้เค
Strategic beacon deployed.
Night Vision
We successfully defended the key objective.
มันจ้าซะเหลือเกิน อุ้ย scope มอง ใช่ไหมเนี่ย scope นี้กับ Night Vision อะ มองไม่เห็นอะไรเลย ถ้าถามผมว่าคุ้มไหม 1,000 ผมว่าดองไว้ใช้กับอย่างอื่นดีกว่ามั้ง 1,000 แว่นตา Night Vision
The enemy has taken objective Echo.
เอ้ยโอ้โห
Strategic beacon ready to deploy.
Copy. Give the drop to target location. Secure our last sector, whatever it takes.
ทีมเขาเหลือ 60 ตัวเท่านั้นเพื่อน เอาหน่อยโว้ย
Roger that. Artillery barrage incoming. They're almost gone. Keep fighting. Make sure that we get this
ฮีนออีกแล้ว
I owe you one.
ยิงโหดมาก เฮ้ย เพื่อนชุบ เฮ้ยอ๋อมาไงนี่
This is our last defense. We must hold it.
30 ตัว โอ้โห ดงอะไรเนี่ย
Halfway through the operation. Keep going.
ใครมีอะไรเรียกลงมาให้หมดเลย จบแล้ว
Artillery barrage ready.
Proxy incoming.
มาดิชาวออฟฟิศชาวออฟฟิศพวกแก๊งห้องเซิร์ฟเวอร์เหลือแค่7ตัวเอง
Guided missile launched.
เออเพื่อนเรียก missile มา สวย
Enemy has cleared objective Echo.
ต่อเวลาไหมวะเนี่ยต่อเลยยิงมันยิงมัน
We held the line and the sector is secured.
เออสวย
Operation complete. Well done.
เฮ้ ยก็จบไปแล้วนะครับ นี่เป็นสกอร์ของผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็กด sub กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ